สวัสดีครับ มาถึงคลิปความรู้ภาษาอังกฤษกับ KandoWriting โดยครูแบงค์กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรายังอยู่ที่เรื่องของ Error Identification แต่วันนี้เรามาถึงตอนที่ หก กันแล้ว อันดับแรกอยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้ทำโจทย์ด้วยตัวเองดูก่อน วันนี้มีแค่ข้อเดียวเลย อาจจะเห็นว่าโจทย์เนี่ยยาวมากเลยนะ แต่ก็ไม่ต้องตกใจ อาจจะเจอว่ามีคำศัพท์หลายคำแต่ที่เราไม่ทราบ ก็ไม่ต้องตกใจเหมือนกัน เพราะว่าโจทย์พวกนี้นะเราสามารถที่จะใช้ grammar เป็นหลักไม่อาจจะไม่ต้องเข้าใจทุกตัวอักษร ที่จะตอบคำตอบให้ได้ว่าข้อไหนเนี่ยผิดไวยากรณ์ แล้วก็ถ้าจะแก้จะแก้อย่างไรให้ถูก grammar อ่ะลอง pause แล้วก็ทำด้วยตัวเองดูก่อน ค่อยฟังเฉลยนะอ่าสำหรับคนที่ทำด้วยตัวเองเรียบร้อยแล้วลองมาดูเฉลยกัน อันดับแรกเนี่ยเราลองอ่านคร่าวๆดูทั้งประโยคก่อน เพื่อจะได้พอจับใจความได้ โจทย์บอกว่า The domestic dog is a domesticated canid which has been selectively bred for millennia for various behaviors, sensory capabilities, and physical attributes. โจทย์แบบนี้นะจะเห็นว่ามันยาวมากเลย ถ้าเราพยายามแปลไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลย โดยไม่มีหลักการเนี่ยอาจจะเข้าใจยากหรือว่าแบบหลงทางว่าเขาต้องการแปลว่าอะไร วิธีหนึ่งที่จะช่วยก็คือว่าเราจับโครงสร้างหลักให้ได้ แล้วก็จับไปแปลไปแบบนี้หนึ่งหาอะไรหาพวกไอ้ subject verb กรรมอะไรแบบนี้แล้วก็เราก็ใส่วงเล็บไอ้พวกที่มันเป็นพวกส่วนขยายออก จะได้รู้ว่าอะไรเป็นตัวหลักอะไรเป็นตัวรอง ประโยคนี้นะประธานของประโยคน่าจะชัวร์คือคำว่า dog หมา เสร็จแล้วข้างหน้าเนี่ยเขาใช้ article คือคำว่า the ในที่เนี้ยไม่น่าจะแปลว่า the ที่แปลว่าชี้เฉพาะเจาะจง หมาตัวนี้หมาตัวนั้น แต่น่าจะเป็นอันที่เราเคยเรียนไปแล้ว เป็นกรณีที่บอกว่า the บวกคำนามนับได้เอกพจน์ แล้วหมายถึงของแบบนั้นโดยภาพรวมๆเลยนะ ทั้งกลุ่มเลยแต่ที่หมายถึงว่าพวกสุนัขที่มีลักษณะ domestic เนี่ยโดยภาพรวมเป็นยังไง ต่อมา subject เป็น dog หนึ่งตัวปุ๊บ verb แท้ก็คือคำว่า is งั้น สองตัวเนี้ยสัมพันธ์กันดีในแง่ของ subject verb agreement งั้นตัวนี้ก็โอเคคำหลักถัดมาที่เราน่าจะดูไว้ก็คือคำว่า a canid ตัวนี้ต้องมองเป็น complement คือส่วนเติมเต็ม หมาประเภทนี้นะ หมากลุ่มนี้นะ มันเป็น canid ชนิดหนึ่ง ไม่รู้คืออะไรเหมือนกัน ต่อจากนั้นเราเห็นคำว่า who คำว่า which คำว่า that ปุ๊บ เราน่าจะมองออกว่าเป็นส่วนขยายขยายความคำนามที่อยู่ข้างหน้ามัน แล้วก็ใส่วงเล็บเข้าไป which แล้วก็ไปปิดที่ท้ายประโยคเลย เนื่องจากขยายสุนัข สุนัขไม่ใช่คนเขาก็เลยใช้พวก which พวก that ถ้าเป็นคนก็ใช้พวกคำว่า who เป็นต้น ต่อมาเขาบอกว่าไอตัวหมาพวกตระกูลเนี่ยนะ มัน has been selectively bred คำว่า bred เนี่ยเราอาจจะต้องพอรู้ความหมาย มันมาจากคำว่า breed ที่แปลว่าขยายพันธุ์ คือมนุษย์เนี่ยเอาหมาเหล่านี้มาผสมพันธุ์เพื่อขยายพันธุ์ให้มันออกลูกออกหลานดังที่เราต้องการประสงค์เลยนะ แล้วก็ทำแบบ selectively คือมีการเลือกเลือกสายพันธุ์คัดเลือกอะไรแบบนี้ แล้วเลือกมาเป็นยังไงแล้วเขาบอกว่า for millennia เราเห็นปุ๊บมองออกเลยเป็น preposition บวกคำนาม preposition บวกคำนามเนี่ยให้คิดว่าเป็นส่วนขยาย อย่างข้อตรงนี้นะ ถ้าเกิดเราไม่ทราบว่าไอ้ millennia เนี่ยแปลว่าอะไรช่างมัน เพราะส่วนขยายมันไม่ได้สำคัญนัก และตรงนี้ไม่ได้ขีดเส้นใต้ ดังนั้นไม่น่าจะมีผลกระทบอะไรต่อการตอบข้อข้อนี้ pattern เดิมหนูเห็นคำว่า for ถัดมา มันก็ต้องเป็น preposition ตามด้วยคำนาม แล้วบวกด้วยส่วนขยาย แต่ปรากฏว่าส่วนขยายท่อนนี้นะ มันยาวไปจนจบประโยคเลย แล้วสังเกตว่ามันมีตัวเชื่อมคือคำว่า and ซึ่งเราเคยเรียนไปแล้วว่า and กับ or เนี่ยจะเชื่อมของที่มันมีศักดิ์ศรีเท่ากัน เช่น นาม and นาม verb หนึ่ง and verb หนึ่ง verb ing or verb ing adjective or adjective อย่างเงี้ยเป็นต้น แสดงว่าพวกเนี้ยนะหลัง preposition for ต้องเป็นนามนามนามสามตัวเลย ก็คือ behaviors ก็เป็นนาม capabilities ก็เป็นนาม แล้วก็ attributes ก็เป็นนามด้วย ทีนี้พวกเนี้ยคำที่ขยายคำนามได้คือ adjective ขยายคำนามใช่ปะ various เยอะแยะหลากหลาย พวกเนี้ยก็เป็น adjective ขยายคำนามว่า behaviors พฤติกรรมประเภทต่างๆ capabilities เป็นคำนาม adjective ของมันคือ sensory เป็นความสามารถด้านเกี่ยวกับพวก sense ประสาทสัมผัสต่างๆ โดยเฉพาะเช่นการดมกลิ่นอะไรเงี้ยเป็นต้น สุดท้ายคือคำว่า physically physically เนี่ยนะ เราจะทราบว่าเมื่อไรก็ตามหนูเอา adjective ไปเติม ly มันจะได้กลายเป็น adverb เช่น quick เป็น adjective quickly เป็น adverb slow เป็น adjective slowly เป็น adverb ของมัน แปลว่าตัวเนี้ยมีปัญหาแล้ว ถ้าเรายังมี ly อยู่ปุ๊บ เราจะได้ adverb adverb ขยายคำนามไม่ได้ เราต้องการให้มันอยู่ในรูป adjective จึงขยายคำนามได้ คำตอบคือข้อ สี่ นี่แหละ ให้ตัด ly ทิ้งจะได้ physical physical ถึงจะเป็น adjective จะเห็นว่าอย่างข้อนี้นะ จะแปลไม่ค่อยออกก็ไม่ถึงกับมีปัญหาอะไร เรายังสามารถหาคำตอบออกได้ แต่เรามาดูคำศัพท์กันสักหน่อยละกันจะได้ความรู้เพิ่มเติม คำศัพท์แรกที่อยากจะให้รู้ก็คือคำว่า domestic domestic เนี่ยเป็น adjective ซึ่งมีความหมายสองความหมายคือในบ้านหรือว่าในประเทศ เช่น domestic animal เนี่ยคือสัตว์เลี้ยงที่คนเอามาเลี้ยงในบ้านหรือพวกปศุสัตว์อย่างเงี้ยเป็นต้น หรือคำพวกนี้นะบางทีเราดูเป็นกลุ่มคำคือเป็น collocation เนี่ยจะจำได้ แล้วก็มีประโยชน์ในการเอาไปเขียน writing มากกว่า เช่น domestic violence คือความรุนแรงที่เกิดภายในบ้าน เช่น พ่อตบแม่ แม่ตบลูก แมวตบเราอย่างเงี้ยเป็นต้น ถือว่าเป็น domestic violence ในแง่ความหมายที่แปลว่าภายในประเทศเนี่ยนะ ก็เช่น domestic flight คือเที่ยวบินที่วิ่งภายในประเทศ ถ้าเกิดเป็นตรงกันข้ามก็จะเป็น international flight เที่ยวบินระหว่างประเทศ คำที่เป็นรากเดียวกัน ความหมายใกล้เคียงกันก็คือคำว่า domesticate domesticate ก่อนเนี่ยเป็น verb แปลว่าเอาสัตว์เนี่ยมาทำให้เชื่อง เอาสัตว์มาเลี้ยงที่บ้านอะไรแบบนี้เป็นต้น domesticated เป็นรูป adjective ที่เป็นรูปถูกกระทำคือหมาเหล่านี้โดนมนุษย์น่ะเอามาทำให้เชื่องเสียเรียบร้อยแล้ว คำถัดมาก็คือหมาที่เป็นสัตว์เลี้ยง หมาที่เป็นหมาบ้านเนี่ยนะ คือพวกหมาตระกูลหนึ่งที่ถูกนำมาเลี้ยงในบ้านเรียบร้อยแล้ว ซึ่งถูกเอามาขยายพันธุ์ผสมพันธุ์โดยมีการเลือกมาเป็นระยะเวลาแบบ millennia แล้วคำนี้อยากจะให้มองเป็นกลุ่มเลย สามคำต่อไปนี้ decade century แล้วก็ millennium ราก deca เนี่ยแปลว่า สิบ เช่น สิบ เดคาเมตรเป็น หนึ่ง เมตร รากเซนแปลว่าร้อย เช่นเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์แปลว่าร้อยละ หรือร้อยเซนติเมตรเป็น หนึ่ง เมตร รากมิลลิ เช่น หนึ่งพัน มิลลิเมตร รวมเป็น หนึ่ง เมตร งั้นพวกนี้จะเป็นระยะเวลา deca แปลว่า สิบ ปี ทศวรรษ century แปลว่าร้อยปี ศตวรรษ millennium แปลว่าพันปี สหัสวรรษ millennium แปลว่า หนึ่งพัน ปีเป็นรูปเอกพจน์ ข้างบนในโจทย์เป็น millennia มันเป็นรูปพหูพจน์ของเขา เขาจะเปลี่ยนหน้าตานิดหน่อย งั้นแปลว่าหมาเนี่ยโดนคนเอามาเลี้ยงเอามาขยายพันธุ์เนี่ยเป็นเวลาหลายพันปีเรียบร้อยแล้ว เอามาขยายพันธุ์เพื่ออะไรล่ะ เพื่อเลือกสายพันธุ์ที่เขาจะมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้ หนึ่ง พฤติกรรมที่หลากหลาย เขาต้องการพฤติกรรมแบบเชื่อง ต้องการพฤติกรรมแบบว่าดุสามารถไปล่าสัตว์อื่นได้ หรือต่อมาเขาต้องการบอกว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับ sensory capabilities คำนี้จำไม่ยากลูก ability ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้ว แปลว่าความสามารถ เติม cap เข้าไปข้างหน้าเลยนะ ความหมายมันไม่เปลี่ยน ตัวนี้ก็ยังแปลว่าความสามารถอยู่ดี ใครเคยเข้าไปใน Facebook ของเราเนี่ย มันจะมีพวก list คำศัพท์ที่เป็นกลุ่ม synonym อยู่แล้วนะ เข้าไปดูในอัลบั้มได้เลย จะมีอย่างเงี้ย ability capability capacity อย่างเงี้ย มีบอกเอาไว้เลย พวกนี้เป็นกลุ่มเดียวกัน งั้นเขาเลี้ยงเพื่อให้ได้ความสามารถด้านเกี่ยวกับประสาทสัมผัสทั้งห้าเนี่ยที่ต้องการ เช่นอาจจะจมูกไว ตาไว อะไรเงี้ยเป็นต้น ตัวสุดท้ายคือคำว่า attributes ที่เป็นคำนามหลักของเรา ตัวนี้ก็เคยมีอยู่ในเว็บของเราแล้ว ก็คือแปลว่าคุณสมบัติ แปลเหมือนพวก characteristic นะ คุณสมบัติทางกายภาพที่มนุษย์ต้องการ เช่นอาจจะต้องการหมาตัวเล็ก หมาตัวใหญ่ หมาที่มีขนฟู ขนปุกปุยอะไรแบบนี้เป็นต้น รวมความก็คือ สุนัขที่เป็นสุนัขเลี้ยงเนี่ยนะ เป็นสายพันธุ์หมาประเภทหนึ่งที่ได้รับการเอามาเลี้ยงจนเชื่อง และก็ถูกเลือกที่จะขยายพันธุ์มาเป็นเวลาหลายพันปีแล้ว เพื่อให้ได้พฤติกรรมหลากหลายที่ต้องการ เพื่อให้ได้ความสามารถทางประสาทสัมผัสที่ต้องการ และก็เพื่อให้ได้คุณลักษณะทางกายภาพที่ต้องการ อ่า วันนี้หวังว่าจะได้ความรู้เยอะเลยนะ ทั้งในแง่ของไวยากรณ์และก็แง่ของคำศัพท์ เช่นเคย สุดท้าย ใครอยากหาความรู้เพิ่มเติมฟรีก็ไปดูกันได้ที่เพจของเราทาง Facebook หรืออยากจะเจอกันก็มาเจอได้ที่ ซี พี Tower สาม อยู่ติดกับ บี ที เอส พญาไท เดี๋ยวพบกันในคลิปหน้าๆ วันนี้สวัสดีครับ